ยะเท ภันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังอิมังวัฏถัง
มายังอิมังวัฏถัง
สะปริวารัง
สัปริวารัง
โพธิยา
โพธิยา
ปูชนัตถายะ
ปูชนาถายะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
นินยาเทมะ
นินยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยังอิมินาวัฏเถนะ
อะยังอิมินาวัฏเถนะ
โพธิยา
โพธิยา
ปูชา
ปูชา
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยะชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆะ
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ความสำคัญของต้นโพต้นนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะทราบแล้ว หลาย ๆ ท่านอาจจะ คลับคล้ายคลับคลาแต่เชื่อว่าอีกหลายท่านจะยังไม่ทราบ
ครับ คือ คำว่าโพคำนี้เราต้องบอกพี่ๆทุกท่านนะครับว่าคำว่าโพเนี่ย บางทีเราไปเจอตามวัดทุกวันนี้เวลาท่านเขียนคำว่าต้นโพท่านเขียนไง เราจะเขียนโพแล้วทอธงสลีกันถ้าเราพูดคำว่าโพธิคำนี้เมื่อไหร่ปุ๊บต้นไม้นั่นคือต้นไม้ตรัสรู้คือต้นไม้แห่งความรู้แจ้งเป็นอุเทสิกเจดีย์เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกคำว่าต้นโพว่าโพธิ
โพธิ อืม
นะครับ ชื่อ อัสสัตตะ คำนี้ในภาษาบาลีอัสสัตตะเนี่ยหมายถึงต้นโพ คือเรามีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้า ในกัปทั้งหลายเนี่ยนะครับมีทั้งหมดถึง28พระองค์เนี่ยแต่ละองค์นั้นเนี่ยตรัสรู้ใต้ต้นไม้ไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะบางทีบางพระองค์ก็ตรัสรู้ใต้ต้นไทรบางทีก็ต้นตีนเป็ดบางทีก็ต้นว่าอะไรต่างๆแขกเรียกต้นพวกนี้ว่าต้นโพธิหมดเลย
อืม
แต่เนื่องจากพระพุทธเจ้าที่ชื่อมีนามว่าโคดมนะ
ค่ะ
ตรัสรู้ใต้ต้นไม้ที่มีคำว่าโพนี่แหละ นับแต่นั้นมาก็เลยทำให้เราเรียกนะฮะต้นไม้ชนิดนี้ ว่าต้นโพธิ แต่เราให้ความหมายสูงขึ้นไปอีกเรียกว่าศรีมหาโพธิ์พวกเราก็ดีใช่ไหมแต่อันสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าต้นโพที่เราพูดกันถึงในเมืองไทยเนี่ย ถามว่าต้นกำเนิดที่เราเริ่มนับถือกันเนี่ยเราจะพูดถึงต้นโพที่พระพุทธเจ้าที่มีนามว่าโคดมนั้นตรัสรู้ นะครับอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมนะที่อยู่ที่อินเดียนะพุทธคยาที่อินเดียเพราะทุกตอนนี้ผมคิดว่าชาวพุทธรู้จักกันดีเพราะว่าตามไปที่สังเวชนียสถาน4แห่งนะที่ตรัสรู้ ก็คือที่อุรุเวลาเสนานิคมนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดตรงนี้มันเกิดขึ้น แล้วปรากฏว่า เพราะวันนี้พอเราพูดคำว่าต้นโพเนี่ยมักจะพูดคำว่าโพพุทธคยา กับโพอีกที่หนึ่งก็คือโพที่อนุราธปุระที่ลังกาเพราะฉะนั้นว่าโพลังกาคำนี้เราได้ยินก็แสดงให้เห็นว่าต้นโพไม่ได้อยู่แค่ในเขตอินเดียที่เป็นต้นตรัสรู้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ แต่มาจากอินเดียเหมือนกันไหมคะหน่อรากเดียวกัน
มีจากอินเดีย คือต้นเดิมเนี่ยคิดว่าคงจะล้มหายตายจากเพราะอย่าลืมว่าอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีหลายกลุ่มชนที่มีหลายศาสนามีหลายความเชื่อเพราะฉะนั้น ยุคหนึ่งใช่ไหมว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่ในศากยวงศ์ท่านก็เป็นตระกูลพราหมณ์ เพราะฉะนั้นคนที่เห็นต่างกับท่านก็มีก็เลยทำให้ต้นโพแรกๆเนี่ยอาจจะถูกทำลาย
เห็นบอกว่าต้นนี้ที่บอกว่าโพลังกาต้นนี้เนี่ยก็คือเป็นหน่อแรกมาจากอินเดีย
ใช่ครับคือต้องบอกคุณนายนิดนึงว่าต้นโพจากในอินเดียเนี่ยขยับออกมาอยู่ศรีลังกาได้ยังไงบุคคลที่ทำให้ต้นโพนั้นขยับออกจากทางด้านอินเดียก็คือบุคคลหนึ่งที่เรารู้จักกันดีคือพระเจ้าอโศกมหาราช
ค่ะ
พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยท่านก็ต้องเรียกว่าทำ เวลาผมพูดกับเพื่อนๆบอกว่าเป็นวิธี marketing พุทธศาสนาอย่างนึง คือว่าไหมทำยังไงพุทธศาสนาเป็นที่รู้จักในแดนอื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นหลัง
คือท่านทำทุกวิถีทางเลยนะ มีปักเสาด้วยค่ะ
ใช่ครับใช่ไหมทำเสาแล้วก็หลังจากพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้มาตั้งนานปรินิพพานไปแล้วเนี่ยพระเจ้าอโศกเนี่ยก็เริ่มมีการ
ค่ะ
นำแนวคิดตรงนี้ออกมาเพราะฉะนั้นก็นำเอาหน่อโพจากทาง อินเดียเนี่ยออกมา
ดังนั้นที่เราบอกว่าเชิญพี่ๆทุกคนมากราบโพลังกาต้นนี้ต้องบอกว่าเป็นโพลังกาที่ต้นที่เก่าแก่มากๆอายุถึงกี่ร้อยปีแล้วนะคะ
ครับ เป็นหลายร้อยร้อยปี
หลายหลายแล้วร้อยปีเลยนะคะกี่ร้อยปีนะคะ
ครับประมาณรัชกาลที่2อ่ะนึกภาพไหมฮะส่งคณะสมณทูตไปที่
205 ปี
ไอ้ตัวเลขตรงนี้เดี๋ยวต้องเช็คกันอีกทีนะว่าดิ
มี
ป้าย <laughs> นี้
205 ปีเมื่อวานนี้เช็คข้อมูลกับท่านเจ้าคุณท่านบอก 205 ปีอันนี้คือเก่าแก่มาก
205 ปี เช็คแล้ว 205 ปีโอเคครับ ครับครับใช่ใช่แต่จริงๆเรามีต้นโพที่เก่าขึ้นไปกว่านั้นอีกที่โคกปีบ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดปราจีนบุรีนะสมัยทวารวดีคือมันมีอยู่ในจารึกหลักที่2ฮะคุณนาย
ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่าพระมหาเถรศรีสัทธา นะครับหรือที่เราเรียกว่ามหาเถรไหลลายเนี่ยคือเนื่องจากว่าเคยมีเป็นต้องโทษนะแล้วก็สักไหล แล้วต่อมาไปบวชแล้วก็เป็นคนที่เดินทางไปถึงลังกาและนำเอาหน่อโพที่ลังกามาปลูกขึ้นในสยาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้นโพที่อำเภอโคกปีบจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะที่วัดพระศรีมหาโพธิ์ต้นนั้นถือว่าเก่าที่สุดในประเทศ แต่ถ้าเก่าที่สุดในรัตนโกสินทร์ยกให้ต้นนี้ครับ
ต้นนี้คือเก่าที่สุดเพราะว่า
205 ปี
ได้อัญเชิญ
อัญเชิญมาในสมัยรัชกาลที่ 2 นะครับ
มาจากลังกา ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2 เลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการไปเชิญพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะครับหน่อพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยมาจากอินเดียอีกมาจากทางศรีลังกาอีกนะครับก็เราก็จะเห็นอย่างที่วัดสุทัศน์วัดเบญจาเคยได้ยินชื่อใช่ไหมฮะก็จะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์แบบนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าเราเริ่มต้นทริปของเราวันนี้ด้วยความเป็นมงคลนะคะกราบแล้วก็ได้ห่ม ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะเดี๋ยวเราไปต่อข้างหลังต้นพระศรีมหาโพธิ์
ก็เมื่อกี้เนาะที่เราวนรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์เมื่อกี้อาจารย์อธิบายให้เราฟังว่า
จุดนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะ
ใช่ครับ
ต้นพระ
อยากจะพา
ใช่ครับ
ศรีมหาโพธิ์มีความสำคัญยังไง
ทุกท่านเดินทางไปที่
ต้นมหาศรีมหาโพธิ์ต้นเนี้ย
วิหารข้างหลัง
เป็น
นะคะ
รัชกาลที่4นะฮะ
มาตรงนี้ก่อนค่ะขอเรียนเชิญ
ไปข้างหน้านิดนึง
วิหารนี้ค่ะอาจารย์ที่บอกว่าสำคัญเช่นกัน
ครับ ใช่ครับเป็นพระวิหารที่สร้างขึ้นอยู่ทางด้านหน้าของต้นพระศรีมหาโพธิ์
ค่ะ
แต่ด้านทิศตะวันออก
เราจึงเรียกวิหาร
นี่ก็เลยเรียกว่าวิหารโพลังกา
ซึ่งตรงนี้ที่บอกว่าสำคัญเพราะว่ารัชกาลที่ 4ตอนที่ทรงผนวชก็
ครับใช่ครับรัชกาลที่
มาประทับอยู่ที่นี่
4 ท่านจะประทับอยู่ในวัดสำคัญสำคัญหลายที่
เมื่อก่อนจะเป็นตำหนักของพระองค์ท่านคือตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ครับคือท่านผนวชไงเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องใช้ที่เยอะเท่าไหร่อ่ะนั่นก็เป็นวิหารเล็กๆเนี่ยจะได้นั่งสมาธิได้อีกที่หนึ่งที่จะมีลักษณะอาคารเล็กๆแบบนี้ก็คือวัดที่ผมเรียกว่าวัดพารากอน
ค่ะ
ติดกับวัด วัดปทุมวนาราม
อ๋อวัดปทุม
อย่างนั้นนะครับ
เรียกซะเห็นภาพเลยวัดพารากอน
เพ <laughs> ราะฉะนั้นทำใจนะเวลาผมเล่าอะไรมันจะมีอะไรหลุดๆแปลกๆนี้อยู่นะอย่าถือสา
อ่ะ อยากให้อาจารย์เล่าถึงศิลปะ
ศิลปะในรัชกาลที่ 4เนี่ยเราจะสังเกตเลยว่ายังคงลักษณะแบบไทยประเพณีอยู่นะมีช่อฟ้าใบระกาแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเอกลักษณ์พิเศษก็คือการใส่ตราประจำพระองค์เข้าไปทำให้เรารู้นะครับอย่างเงี้ยมันก็จะมีปรากฏอยู่นะครับ
ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีลายปูนปั้นซึ่งเป็นความนิยมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะพอถึงที่4ก็ยังทำอยู่ตามวัดต่างๆอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะได้ move จุดต่อไปคุณไอออกมายังเอ่ย
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะเดี๋ยวรอให้ทุกท่านอธิษฐานหลายท่านถามว่าจะขออะไรจริงๆวัดนี้เนี่ยไม่ต้องขอ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ให้อธิษฐานจิตให้มั่นตั้งจิตให้มั่นและอธิษฐาน
ครับ
ว่าเ
มีความประสงค์อะไรเราทำความดีอะไร
ราชื่ออะไรใช่วัดนี้เป็นวัดแห่งสัจจวาจาค่ะ
ใช่ครับ
เราตั้งจิตอะไรให้มั่นแล้วจงมั่นไปในทางที่เราตั้งจิตเอาไว้
แล้วสิ่งนั้นก็จะสำเร็จผลนะฮะ
ทุกท่านยืนในร่มก็ได้ค่ะตั้งจิตไป
เราเจอบ่อยๆคือพระบรมราชานุสาวรีย์กับพระบวรราชานุสาวรีย์สองคำนี้ต่างกันยังไง
ใช่ ต่างกันยังไง
คำว่าบรมหรือปรมะแปลว่าสูง
ค่ะ
ก็จะมีความหมายถึงวังหลวง นะครับแต่ตำแหน่งความคิดของเรื่องวังหน้านั้นนี่ไม่ได้เริ่มในรัตนโกสินทร์แต่เริ่มขึ้นในอยุธยา พอมาถึงรัตนโกสินทร์ปุ๊บ เมื่อรัชกาลที่ 1เลือกพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นที่ตั้งพระราชฐานก็คือพระบรมมหาราชวัง
ค่ะ
คือเข้าไหมฮะท่านก็ให้พระอนุชาธิราชที่ชื่อว่าบุญมานะฮะดูแลพระนครทางด้านฟากเหนือขึ้นไปซึ่งถามว่าฟากเหนือนี่แค่ไหนไม่ใช่แค่รั้วของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จนกระทั่งถึงรั้วโรงละครแห่งชาติแต่ยาวขึ้นไปจรดขอบของคูเมืองเลยก็คือขึ้นไปทางด้านป้อมพระสุเมรุเนี่ยถูกไหมฮะป้อมอิสินธรป้อมพระอาทิตย์ป้อมพระจันทร์เนี่ยยาวขึ้นไปเลย
ยาวไปถึงนู่นเลย ค่ะ
นะครับแบ่งเมืองกันคนละครึ่ง เพราะฉะนั้นแนวพื้นที่ที่อยู่ระหว่างสองวังเนี่ยในอดีตนั้นคำว่าสนามหลวงเนี่ย
ค่ะ
สนามของหลวงเนี่ยมันก็อยู่แค่ระหว่างรั้ววังหลวงกับรั้ววังหน้าและยาวออกไปจนกระทั่งเลยสนามหลวงเนี่ยออกไปจนกระทั่งถึงศาลฎีกาฝั่งโน้น ใช่ไหมฮะนี่คือเขตวังเป็นแบบนั้นจนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่ 5ค่อยปรับพื้นที่ให้เป็น พื้นที่ใหญ่เพราะแต่เดิมนั้นเนี่ยเวลาทำศพ
ค่ะ
เจ้านายระดับเจ้าฟ้าเนี่ยก็ทำพงานพระเมรุที่ตรงนี้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะเรียกตรงนี้คนก็เรียกว่าทุ่งพระเมรุท้องพระเมรุรัชกาลที่ 4ท่านฟังเขาบอกไม่เป็นมงคล
ค่ะ
ต่อไปให้เราเรียกชื่อพื้นที่ตรงนี้ว่า ท้องสนามหลวงคือชื่อทางการ
ใช
แล้วก็ทุกท่านนึกภาพว่าเวลาทำพิธีศพแล้วเนี่ยน้ำเหลืองเป็นสิ่งที่ทำให้ศพเน่า
่ อืม
เพราะฉะนั้นบริเวณพื้นที่ตรงบริเวณตรงนี้วัดมหาธาตุเนี่ยเป็นการตั้งพิธีเคี่ยวพระบุพโพ
อ่า
นะฮะถวายพระเพลิงพระบุพโพก็คือน้ำเหลืองที่วัดนี้
เมื่อน้ำเหลืองมาปุ๊บเอามาต้ม
ก็มาเคี่ยวในกระทะให้แห้งแล้วก็ไปจำเริญเป็นแบบนั้นนะครับส่วนพระบวรราชเจ้าเนี่ยท่านนี้สำคัญยังไง
มาเคี่ยวในกระทะ อ่า อ๋อ ค่ะ
ท่านเป็นพระอนุชาธิราชในรัชกาลที่ 1นะฮะแล้วก็
ค่ะ
เรียกว่าวัดแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับพระบวรราชเจ้าอย่างยิ่งเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าตอนศึกพม่าที่เกิดขึ้นในตอนศึกสงครามศรีกรุงก่อนหน้านั้นเนี่ย ตัวท่านเองเนี่ยเป็นมหาดเล็กนะครับในพระเจ้าอยู่หัวสุริยะอมรินทร์ที่เรารู้จักกันดีก็คือพระเจ้าเอกทัตนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะเป็นเรียกว่าเป็นมหาดเล็กว่างั้นเถอะนะปรากฏว่าพอสงครามเกิดขึ้นปั๊บพระยาตาก พวกเราคงได้ยินชื่อท่านดีนะฮะท่านก็ตีฝ่าวงล้อมออกไปจนกระทั่งถึงตะวันออกก็คือถึงชล
ท่านออกไปก่อนแล้ว
ท่านไปถึงชลบุรีตัวท่านเองกรมพระราชวังบวรกับเพื่อนๆก็ ต้องการที่จะไปหาพี่ชายก่อน
ก็ฝ่ากันออกมาเหมือนกัน
ใช่ครับพี่ชายเนี่ยตอนนั้นเป็นขุนนางภูธรนะอยู่ราชบุรี
อยู่ราชบุรี ค่ะ
เวลาไปยังไงอ่ะ ขึ้นสายใต้ไหม
ไม่มี
ใช่ไหมไปสายใต้ไหมไม่ไปสายใต้
ต้องพายเรือกันมา
ท่านจะต้องพายเรือใช่ไหมพายกันไปเรือได้เร็วที่สุดละไปทางบกเนี่ยก็ลำบากเพราะว่าพม่าก็ยังอยู่ตามรายทางมาตั้งแต่นนทบุรีลงมาเนี่ยเขตพม่าหมดเลย
ค่ะ เขา ครองหมดแล้วนะคะ
แล้วจุดที่พม่าอยู่เยอะสุดๆเลยก็คือตรงป้อมวิชัยประสิทธิ์
อืม
ปากคลองบางกอกใหญ่ เพราะฉะนั้นการจะเดินทางไปราชบุรีใกล้ที่สุดก็คือทางเนี้ยไม่ออกปากอ่าวนะออกปากอ่าวคลื่นลมแรงไงแล้วเรือพายมาไง
ผ่านนี้เลย ค่ะ
เพราะนั้นจะต้องผ่านด่านพม่าเนี่ยแหละทำยังไงล่ะ
ก็อันนี้หลายท่านอาจจะแบบเคยทราบแต่สิ่งหนึ่งที่เราพอเราทราบแล้วเราก็รู้สึกว่าวัดนี่แหละเป็นวัดแห่งสัจจะจริง
ใช่ครับ
ท่านล่มเรือของท่านเอง ตรงหน้าวัดสลักก็คือวัดมหาธาตุท่านล่มเรือ
ใช่ครับวัดนี้แต่เดิมชื่อวัดสลัก
ค่ะ
น่าจะมีไอ้การฉลุสลักอะไรต่างๆเนี่ยเป็นวัดเก่า
สันนิษฐานว่าพระ
ครับ
แล้วในยุคนั้นเนี่ยช่างฝีมือเยอะแล้วก็พระที่บวชอยู่วัดเนี่ยเป็นช่างสลักที่มีมากฝีมือ
ครับ
ก็เลยใช้ชื่อว่าวัดสลักท่านล่มเรือเราก็สันนิษฐานอีกน่าจะตรงท่าพระจันทร์แถวนี้ท่านล่มเรือ
ในหนังสืออภินิหารบรรพบุรุษเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ไว้
ใช่ไหมคะ
นะครับว่าพระองค์นั้นเนี่ยเกรงว่าจะโดนพม่าเนี่ยจับได้ท่านก็เลยเอาเรือที่ท่านพายมากับเพื่อนๆเนี่ยคว่ำลงทุกท่านเคยสังเกตไหมฮะการคว่ำลงเหมือนเราเอาแก้วน้ำคว่ำปุ๊บเนี่ยน้ำจะไม่อยู่เต็มแก้วน้ำจะอยู่ส่วนหนึ่งแล้วข้างบนน่ะมันจะเป็นอากาศเพราะฉะนั้นเมื่อคว่ำเรือปุ๊บตัวท่านก็อยู่ใต้นะแล้วเอาสวะคลุมเรือก็เหมือนกับเรือที่มันเสียหายไอ้พม่ามันก็ไม่ได้รู้หรอกท่านก็ใช้วิธีแบบเนี้ยแต่ปรากฏว่าพอผ่านตรงปาก
มีอากาศ อยู่เข้าไป
แม่น้ำสายเดิมก็คือตรงปากคลองบางกอกใหญ่เนี่ยพม่าก็เห็นมันมืดๆไงท่านก็ไปตอนมืดๆแล้วท่านก็ไปพลิกเรือขึ้น ที่วัดสังกระจายในคลองบางหลวง
อืม เดี๋ยวจะ
ปรากฏว่าของที่ติดตัวมาหมดเลยไม่เหลือเลยเหลือค้องอยู่ใบเดียว
โอเค
เอาค้องเนี่ยตีหลอกพม่าไป
ก็เอาท้องขึ้นมา
ตีไปแล้วจนกระทั่งไปหาพี่ชายที่ราชบุรีได้
ค่ะถึงบอกว่าที่ก่อนจะไปถึงอย่างที่อาจารย์บอกก่อนจะขึ้นมาได้เนี่ย ท่านคว่ำมือของท่านตรงนี้ท่านตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้กับวัดสลัก
ว่า ครับ
ว่าหากท่านรอดไปได้แล้วกลับมากู้บ้านกู้เมืองได้ท่านจะบูรณะวัดแห่งนี้ดูแล้วไปขนลุกไป
อืม
ซึ่งเป็นเช่นนั้น
ครับ
กรมพระราชวังบวรของเรา
อ่า
พอเราตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ท่านก็มาบูรณะวัด
ครับอยู่ในวัด
มหาธาตุแห่งนี้
แล้ว
เราไปกันต่อค่ะแล้วมีอีกหลายจุดเลยบอกแล้วมีหลายจุดที่เล่าไปขนลุกไปเลย
ครับ ครับท่านเป็นนักรบนะฮะเพราะว่าตลอดสงครามกรุงธนบุรีเนี่ยรบทั้งหมด16ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ในรัตนโกสินทร์อีก8ครั้งเพราะฉะนั้นสงครามติดพระนครตลอดในเวลานั้นเนี่ย
ค่ะ คือเรียกว่า
ถ้าไม่ได้ท่านเนี่ยเรียกว่าเราจะเสียเมือง
ท่านเป็นนักรบจริงๆกลับท่านอีกทีดีกว่าค่ะ
ครับเดี๋ยวจะไปเล่าให้ท่านฟังทุกท่านฟังกัน
มา เราตามกันมาตรงนี้ข้างนอกร้อนนิดนึงนะคะแต่ว่า
ครับ
เราจะไปกันอย่างรวดเร็วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมุฟจากจุดนี้นะครับไปยังในตัวเขตของวัดมหาธาตุด้าน
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ตึกแดงค่ะ
หน้าพระอุโบสถ